สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอขนมต้มครับ เป็นขนมไทยโบราณ ใช้รับประทานก็อร่อยอร่อย ใช้ในงานพิธีมงคลต่างๆ เริ่มต้นจากการเตรียมมะพร้าวทึนทึก นำไปเจียวหรือนำไปเคี่ยวกับน้ำตาลโตนดแท้เมืองเพชร จะได้รสชาติที่หอมหวานอร่อยอร่อยชวนรับประทาน สำหรับการเจียวหรือการเคี่ยว หรือบางคนอาจจะเรียกว่าการผัดไส้ขนมนั้น เราผัดจนมีความแห้งพอสมควร เราก็จะได้ไส้ขนมที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเรามาเตรียมแป้งกัน นำแป้งข้าวเหนียวมานวดด้วยน้ำเย็น และนำไปห่อกับไส้ขนมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ห่อและปั้นให้กลมนะครับ นำไปวางในถาดซึ่งมีแป้งรองรับอยู่แล้ว กันไม่ให้ขนมนั้นติดกัน เตรียมต้มน้ำให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว นำขนมที่เราปั้นไว้เรียบร้อย ลงไปต้มในน้ำเดือดครับ ขนมเขาจะค่อยๆลอยขึ้นมา นั่นแสดงว่าเขาสุกแล้ว แต่ก็เพื่อความชัวร์ครับ ต้มต่ออีกสักครู่ เมื่อขนมของเรานั้นสุกเรียบร้อย นั่นคือเขาลอยขึ้นมาหมดแล้ว ตักขึ้นมาไปน็อกน้ำเย็นครับ จากนั้นตักขนมจากน้ำเย็น นำไปคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่เราขูดเตรียมไว้ เท่านี้เป็นอันเสร็จพิธีครับ นำไปรับประทานได้เลย หรือจะนำไปประกอบพิธีการมงคลต่างๆได้ตามความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น สำหรับคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ชอบช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีเงินใช้ สวัสดีครับ